สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตร หลักหน่วยล่างเดินต่อมาแบ่งปันกันนะคะ ผู้คำนวณจะขอคำนวณนะคะ ตั้งแต่งวดแรกที่เขาเข้านะคะ เพื่อท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมใหม่ จะได้เข้าใจนะคะว่าการทำสูตรอย่างไรนะคะของเราค่ะสำหรับผู้ที่เคยชมแล้วนะคะหรือท่านมีสูตรแล้วนะคะ ท่านก็คิดได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมมาดูกันมาช่วยกันคิดนะคะ ผู้ใดว่างนะคะ เตรียมปากกา ดินสอ สมุดนะคะ แล้วมาร่วมทำไปด้วยกัน <coughs> ค่ะคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ผู้คำนวณได้อธิบายการตั้งชื่อนะคะ สูตรไม่ทราบว่าท่านผู้ใดได้เข้าไปชมบ้างนะคะ ท่านผู้ใดที่ไม่เข้าใจการตั้งชื่อสูตรนะคะ เข้าไปชมนะคะ จะได้เข้าใจนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำสูตรนี้กันดีกว่านะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างนะคะ เดินต่ออันนี้เขาเข้ามารู้สึกว่าตั้งแต่งวดวันที่1กันยาถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าอันเก่าถึงไหน ค่ะเรามาเริ่มบวกกันเลย1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4เราก็ใส่4นะคะ4บวก1ตามสูตรนะคะ บวก1เท่ากับ5 5บวกอีก4ตามสูตรนะคะ เท่ากับ10เราก็ใส่0นะคะ5บวก4เท่ากับ9ขอโทษทีค่ะ เราจะได้เลขเด่นล่างนะคะ เด่นหลักหน่วยล่างก็คือ4 5และ9เลขที่ออกก็คือ2 4เพราะฉะนั้น4หลักหน่วยล่างของเรามานะคะ ต่อนะคะ1บวก1เป็น2 2บวกอีก2เป็น4เราก็ใส่4นะคะ4บวก1เป็น5 5บวกอีก4เป็น9เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ4 5และ9เลขที่ออกก็คือ6 4เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ4หลักหน่วยล่างของเรามานะคะ6บวก6เป็น12 12บวกอีก6เป็น18แล้วก็ใส่8นะคะ 8บวกอีก1เป็น9 9บวกอีก4เป็น13แล้วก็ใส่3นะคะ เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ8 9และ3เลขที่ออกก็คือ8 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ3หลักหน่วยล่างมานะคะ7บวก7เป็น14 14บวก8เป็น22แล้วก็ใส่2นะคะ2บวกอีก1เป็น3 3บวกอีก4เป็น7เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ2 3และ7เลขที่ออกก็คือ5 3เพราะฉะนั้น3หลักหน่วยล่างของเรา มานะคะ3บวก3เป็น6 6บวก5เป็น11แล้วก็ใส่1นะคะ1บวกอีก1เป็น2 2บวกอีก4เป็น6เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ1 2และ6เลขที่ออกก็คือ9 2เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2หลักหน่วยล่างมานะคะ9บวก9เป็น18 18บวก9เป็น27แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8 8บวกอีก4เป็น12แล้วก็ใส่2นะคะ เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ7 8และ2เลขที่ออกก็คือ8 8เพราะฉะนั้นหลักหน่วยล่างของเรา8มานะคะ5บวก5เป็น10 10บวกอีก8เป็น18แล้วก็ใส่8นะคะ8บวก1เป็น9 9บวก อีก4เป็น13เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ8 9และ3เลขที่ออกก็คือ9 8เพราะฉะนั้น8หลักหน่วยล่างของเรา มานะคะ9บวก9เป็น18 18บวก9เป็น27แล้วก็ใส่7นะคะ7บวก1เป็น8 8บวกอีก4เป็น12แล้วก็ใส่2นะคะ เราได้เลขเด่น หลักหน่วยล่างนะคะก็คือ7 8และ2เลขที่ออกก็คือ5 7เพราะฉะนั้น7หลักหน่วยล่างของเรา มานะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 63นะคะ4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น13แล้วก็ใส่3นะคะ 3บวกอีก1เป็น4 4บวกอีก4เป็น8เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะประจำงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 63ก็คือ3 4และ8เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ2ตัวล่างของเรานะคะขอให้ทุกท่านนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันนะคะท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากการคำนวณสถิตินะคะที่เขาออกมาแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอนะคะแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นเราต้องมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่16ตุลาคม สำหรับสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่เราให้ไว้นะคะ ตั้งแต่งวดวันที่ <coughs> 1 กันยา นะคะ1 กันยาเราให้ไว้893นะคะเขาก็มา89นะคะ แสดงเขาเดินนะคะและผู้คำนวณก็ใช้คำว่าหลักหน่วยล่างเดินต่อนะคะเมื่องวดวันที่16กันยานะคะเราให้ไว้ก็คือ7 8และ2นะคะเขาก็มา57นะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดวันที่1ตุลา งวดวันที่1ตุลานะคะที่เราให้ไว้ก็คือ3 4และ8เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่นะคะเขาจะเดินต่อได้หรือไม่นะคะเรามาลุ้นกันในวันที่1ตุลานะคะ ค่ะถ้าผู้คำนวณนะคะทำผิดพลาดพลั้งไปประการใดนะคะขอโปรดอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะท่านผู้ใด ที่จะจดสูตรนะคะจดได้เลยนะคะ นี่คือสูตรนะคะสูตรของเรานะคะเราใช้หลักพันบวกด้วยหลักพันบวกด้วย10ล่างเท่ากับ x ตัวที่1ได้เท่าไหร่นะคะบวกอีก1เท่ากับ x ตัวที่2และบวกอีก1เท่ากับ x ตัวที่ทานโทษนะคะ เราใช้หลักพันบวกด้วยหลักพันนะคะบวกด้วย10ล่าง เท่ากับ x ตัวที่1ได้เท่าไหร่นะคะบวก1เท่ากับ x ตัวที่2และบวกอีก4เท่ากับ x ตัวที่3เรามาดูสูตรกันนะคะ นี่คือสูตรนะคะ หลักพันนะคะก็คือเลข4นะคะเราใช้2ครั้งนะคะ แล้วก็10ล่างก็คือเลข5นะคะเป็นที่มาของ4 4 5นะคะสำหรับผู้ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะถามว่าบอกว่าให้ช่วยขีดตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งของที่เอาไปทำสูตรนะคะ ให้ชัดๆหน่อยนะคะผู้คำนวณบอกก่อนนะคะว่าผู้คำนวณใช้ดินสอขีดนะคะ เพราะว่าผู้คำนวณเครื่องปริ้นไม่โอเคนะคะเครื่องปริ้นไม่ค่อยดีแล้วก็ปริ้น ถ้าเราใช้หมึกอื่นนะคะสีอื่นใช้เป็นเมจินะคะขีดลงไปแล้ว ก็คือแผ่นนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ผู้คำนวณไม่สะดวกนะคะเมื่อตอนที่เขายังมีเครื่องปริ้นยังโอเค ผู้คำนวณก็ใช้สีขีดนะคะ แต่ตอนนี้เครื่องปริ้นไม่ดีนะคะ เราต้องไป ให้คนอื่นปริ้นให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เขาปริ้นมาแค่ชุด 2 ชุดแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะชัดนะคะ ผู้คำนวณพยายามเน้นๆนะคะ ใช้ดินสอขีด แล้วเมื่อเสร็จแล้วผู้คำนวณก็จะลบ ลบแล้วก็เอาไว้ทำ สูตรอันใหม่ต่อไป เป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ ค่ะ <coughs> ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม จนถึงวินาทีนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ จะได้กระเป๋าตุงกัน แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ